สวัสดีครับ ผมลิก ใบลานครับผม วันนี้ผม ได้จะทำคลิปขึ้นมานะครับ เพื่อ แนะนำแนวทางนะครับสร้างรายได้จาก YouTube นะครับ โดยแนะนำ แนวทางทำคลิปนะครับ โดย ตอนชื่อว่าหาสิ่งใกล้ตัวมาทำคลิปนะครับ ในคลิปนี้ผมจะ นำเสนอแนะนำเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนนะครับมือถือของเรานั่นเอง นะครับ เพราะว่าปัจจุบัน แทบทุกคนนะครับมีมือถือใช้กัน อยู่ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็เลย ทำ วิธีการ แนวทางการทำคลิป มาแนะนำกันนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับก็เตรียมการนะครับเตรียมการก็ อันดับแรกก็คืออย่างที่ได้กล่าวมาเมื่อกี้นะครับก็เป็น สมาร์ทโฟน เป็นมือถือนะครับ ผมจะไล่เรียงเป็นข้อๆไปเลยแล้วกันนะครับ เรามาดูในส่วนของมือถือกันก่อนนะครับ มือถือนั้น ปัจจุบันก็จะมีอยู่ สองยี่ห้อหรือไม่ใช่ดิ ปัจจุบันก็มี หลักๆนะครับก็จะมี ประมาณสาม โอ เอส ก็จะมี Apple Windows Phone แล้วก็ Android นะครับ ในที่นี้ผมขอเอามายกตัวอย่างเป็นสอง โอ เอส ใหญ่ๆหลักๆก็จะมี ของ Apple นะครับ iOS กับ Android นะครับ กับตัวนี้ก็จะเป็นของ Android นะครับในทาง Nexus ก็ จริงๆแล้วคือสมาร์ทโฟน ไม่จำเป็นต้อง ยี่ห้อดีไม่จำเป็นต้องราคาแพง ขอเพียงแค่ว่า มือถือเครื่องนั้นของท่านนะครับ สามารถถ่าย คลิปได้บันทึก วิดีโอได้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องแพงนะครับเพียงพอและพอเพียง นะครับผมเอาเท่าที่มีก่อนนะครับที่ ใช้ได้นะครับ ก็ แนะนำเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนไปแล้วนะครับต่อไปก็จะมาดู ขาตั้งกล้องนะครับ ขาตั้งกล้อง ก็จะมี ขาตั้งกล้องแบบ ที่ยืดหดได้แบบขาสูง ขาสูงๆไปเลยนะครับ เพื่อบางทีแบบอาจจะเป็นมุมยืน อาจจะมุมมุมนั่งก็ได้ครับ มุมเตี้ยมุมสูงก็ได้โดยประมาณนี้ ก็อาจจะเป็นขาตั้งกล้อง ถ่ายรูปก็ได้นะครับนำมาใช้ได้นะครับ หรือ ขาตั้งกล้องแบบราคาถูกๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแพงก็ได้นะครับ ขอเพียงแค่ว่า จับยึดแล้วนิ่งครับ ไปภาพไม่สั่นไหวก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ หรือจะเป็นขาตั้งแบบเล็กๆนะครับ เพราะว่า ขาตั้งเล็กๆเนี่ยคือมันจะรองรับน้ำหนักของมือถือ เพราะว่าปัจจุบันมือถือก็ น้ำหนักเบานะครับ ไม่ได้น้ำหนัก มากเกินไปนะครับ ก็ ขาตั้งเล็กๆสั้นๆเตี้ยๆก็นำมาใช้งานได้นะครับ ก็จะมี หลักๆที่ นำมาใช้ก็คือ ตัวยึดนะครับ ตัว จับยึด มือถือนะครับ ไอ้ตัวนี้ผมนำมาจากไม้เซลฟี่ที่เขา มีขายกันนะครับผม แล้วผมก็เอา มา ประกอบกับเพจของขาตั้งกล้อง เพราะว่าผมมีขาตั้งกล้องเก่าอยู่แล้ว ผมก็เลยเอา ตัวยึดจับ มือถือครับของไม้เซลฟี่ ที่มันมีเกลียวครับ เกลียวตัวเมียกับ ตัวผู้ ที่มันเข้ากันได้พอดีนะครับ เมื่อมาประกอบร่างเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็แผ่นเพจนี้ก็จะเอาไปใส่กับ หัวของขาตั้งกล้องอีกทีหนึ่งนะครับ โดยประมาณนั้น นะครับ อันนี้คือหลักๆของขาตั้งกล้องนะครับ ต่อไปก็มาดูการสร้างเนื้อหา การสร้างเนื้อหาก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ว่ากันเป็นข้อๆกันไปเลยนะครับ หาอะไรก็ได้ที่อยู่ภายในบ้านนะครับ ภายในบ้านของเราจะมีอะไรบ้างก็ อาจจะรีวิวของเล่นเด็กท่านที่มีลูกเล็กเด็กน้อยก็ อาจจะซื้อ เครื่อง อะไรเครื่องบินอาจจะซื้อหุ่นยนต์อะไรก็แล้วแต่ ก็นำมารีวิวหรือเอามาให้ ลูกเราเล่นแล้วก็เราก็ถ่ายคลิปวิดีโอไปด้วย ประกอบไปด้วยก็ได้เช่นกันนะครับ สอนวิธีปลูกผักนะครับ ท่านที่ชอบทำปลูกผักก็ภายในบ้านก็ การหมักดินขึ้นแปลงทำไงปลูกผักบุ้งผักกาดอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่ก็ถ่ายทำคลิปมาก็ได้นะครับ เลี้ยงกุ้งปัจจุบันก็เป็นที่ ยอดฮิตกันนะครับ เลี้ยงกุ้งราคาดีนะครับกำไรดีก็ เลี้ยงกุ้งก็ถ่ายทำให้อาหารวิธี ดู กุ้งลอกคราบวิธีดูตัวผู้ตัวเมียอะไรก็แล้วแต่ก็ถ่ายทำได้นะครับ ก็ ต่อไปก็เป็นการ หาลูก หรือหาเหรียญ หรือเป็นพระ เครื่องอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ที่มีอยู่นะครับก็เอามาถ่าย ว่าถ่ายถาม ถ่ายถามว่าทำยังไงให้มันดูดูดีดูน่าสนใจก็อาจจะ ไปหา เลนส์ส่องพระ หรือแว่นขยาย หรืออะไรก็ได้ที่แบบมันทำให้ขยายแล้วก็ ทำให้ดูเห็นรายละเอียดชัดเจน ยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่า แบบถ่ายธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็ ต่อไปนะครับก็การทำอาหารนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะ เหรียญเก่าใช่ไหมครับ อ๋อโอเคเหรียญเก่า ผมก็จะมี ตัวอย่างของการถ่ายเหรียญบาท ที่ผมใช้มือถือของผมถ่ายโดยใช้ กล้องส่องพระเอามา ทาบกับ เลนส์มือถืออีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูตัวอย่างคลิปนี้กันครับ อ่า ให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับผม เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อ่า ไอ้คลิปนี้ผม ถ่ายจากเหรียญบาทอ่าเหรียญ กาญจนาภิเษก ครบรอบห้าสิบปีนะครับ ก็ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ วิธีการก็ง่ายๆเลยครับ ใช้เลนส์ส่องพระ แล้วก็เอามาทาบกับเลนส์มือถือนะครับแล้วก็ ผมมีรถของเล่นเด็กนะครับที่เป็นสี่ล้อที่ ล้อหมุนได้เวลาเราไอ้ ใส่ ไอ้ไปหน้าถอยหลังได้ประมาณนี้ผมก็เอา มือถือมาวางไว้บนหลังรถแล้วผมก็ใส่ไปตาม ตามแนวตรงนะครับ ก็เหมือนอย่างที่ ลักษณะคลิปนี้นี่ผมก็คือ ใส่รถไป นะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ ต่อไป ก็เป็นการ ทำอาหารบ้างครับ ทำอาหารจาก รูปตัวอย่างนี้ก็จะเป็น เมนูที่ผมทำแล้วก็ on air ไปแล้วนะครับเป็นเมนู น้ำพริกไข่เค็มนะครับ ก็จะมี แม่ครัวก็เป็นคุณแฟน เป็นแม่ครัวแล้วผมก็เป็นคนถ่ายทำนะครับ คลิปนี้ก็ใช้ขาตั้งกล้อง แบบสูงนะครับแล้วก็ยึดกับ มือถือแล้วก็ยึดล็อกให้แน่นนะครับก็ภาพจะได้ไม่สั่นไหวเรามาดูตัวอย่าง คลิปกัน บางส่วนนะครับ
ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่สักสามสี่กีบพอ
อ่า
ที่ที่เราปอกเปลือกไว้แล้ว
อ่าโดยประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ที่ทำ
ใส่ไปน้อย
ที่ผมทำแล้วก็ผมก็ on air ไปแล้วนะครับ ก็ง่ายๆเนาะไม่ไม่น่ายากก็คือคิดอะไรได้ก็ถ่ายอันนั้นเลยนะครับก็นำเสนออันนั้นเลยนะครับ ต่อไปเป็น ครอบครัว อย่างผมมี ลูกชายอยู่ครับผมก็ ไป พา ลูกไปเที่ยวก็ เอาหยิบมือถือมา บันทึกเลยนะครับ โดยประมาณนี้
ไอ้น้ำมนต์น้อยมาโดนกับคุณแม่นะครับดูว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะ
ตอนนี้เขาพาเขาไปเที่ยวที่
เออ
โลตัสนะครับก็จะมีโซนของเล่นเด็กก็พาเขาไปเล่นแล้วก็
เอาแล้วครับสองศูนย์นะ
เราก็ บันทึกภาพไว้เลยนะครับ ก็หลังจากนั้นก็เอามา นำเสนอเอามาอัพขึ้น youtube แล้วก็สร้างรายได้ได้เช่นกันนะครับผม ก็ พูดถึง การทำคลิปเด็กเนี่ย ผม ก็ยังอิจฉาพี่ๆ เพื่อนๆที่เขาทำ channel เด็กแล้วก็คลิปเด็กกันนะครับ คือพฤติกรรมของเด็กเนี่ย เขาจะดู คลิปเดิมๆซ้ำๆทุกวันนะครับ ผมก็ยังอิจฉาเลยว่าเอ้ยเจ้าลูกชายน้องน้ำมนต์เนี่ยคือ เขาจะดูแต่คลิปเดิมๆแล้วก็ วันหนึ่ง ก็ เยอะครับประมาณ ยี่สิบสามสิบ ครั้ง ก็ดูวนๆซ้ำๆซ้ำๆวนๆก็คือการดูเยอะๆนี่คือเป็นการสร้างรายได้บางทีมีโฆษณาโผล่ขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ เด็กเขาก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเขาก็จิ้มมั่วไปไปเรื่อยนะครับแล้วก็ ก็จะได้ จากการคลิกดูโฆษณาด้วยนะครับ ผมก็กำลังพยายามทำคลิปเด็กด้วยนะครับก็ น่าจะมีรายได้จากตรงนี้เยอะเหมือนกันนะครับ จากการสร้างเนื้อหาเสร็จแล้วครับ ต่อไป มาดูเรื่องของการ จัดเตรียมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ประกอบทำคลิปก็จะมีอะไร อย่างเช่นที่ที่พูดมาทั้งหมดก็จะมี สมาร์ทโฟนขาตั้งกล้อง แล้วก็ อย่างเช่นถ้าเข้าครัวก็เป็นพวก เครื่องปรุง น้ำพริกน้ำปลากะปิอะไรพวกนี้คือก็จัดเตรียมมาให้พร้อมนะครับ แล้วก็ การวางแผน การวางแผนจะเขียนสคริปต์หรือไม่เขียนสคริปต์ก็ได้ก็แล้วแต่ การวางแผนก็คือเราก็ต้องอาจจะไอแนะกันนิดนึงว่าเออจะทำอะไรก่อนหลัง หมายถึงว่าถ้าถ้าคุยกับคนโตหรือทำคลิปกับเกี่ยวกับอาหารหรือเกี่ยวกับ อะไรก็แล้วแต่ที่ ไม่ใช่เด็กๆครับโดยประมาณนั้น แต่ถ้าว่าเกี่ยวกับเด็กๆเนี่ยอยากไปเที่ยวนี่คือไม่จำเป็นต้องเขียนสคริปต์ก็ได้หรือแบบ ก็เห็นอะไรไปเล่นอะไรไปพาเขาไปเที่ยวตรงไหนเราก็ ไอ้ควักมือถือมาถ่ายได้เลยนะครับ โดยประมาณนั้น สุดท้ายก็ยังเป็นการลงมือทำการลงมือทำนะครับ บางคนเขาอาจจะว่า ทำไม่เป็น ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเริ่มยังไง เดี๋ยวดูคนอื่นเขาทำก่อน อะไรประมาณนี้คือมันเป็น อย่าอย่าเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นข้ออ้างเลยครับ คือ ลองถ่ายลองบันทึกเลย คือคลิปแรกคลิปที่สองเนี่ย ลองลองทำไปหรือแล้วก็ ขึ้นอัพขึ้นไปบน youtube ดูก่อน ผมว่ายังไงก็ต้องมีคนดูครับ แล้วการที่ เราจะ ให้คนดูเนี่ยคือเราก็อาจจะไป นำไปโพสต์ใน Facebook ของเราส่วนตัวนำไปโพสต์ในกลุ่ม ต่างๆ อะไรก็แต่อย่างเช่นกลุ่มอาหารหรือกลุ่มเด็กหรือ อะไรก็ได้นะครับโดยประมาณนั้น ถ้าคุณยังไม่ลงมือทำ มันก็ไม่มี อะไรดีขึ้นมานะครับ ก็ ก็ยังจะไม่ ไม่มีรายได้จากตรงนี้สักทีนะครับ ถามว่ารายได้ตรงเนี้ย อาจจะเป็นรายได้เสริม แต่บางคนบางท่านเขาทำเป็นอาชีพเลยนะครับ ก็คือ เขาจะได้ตกเดือนหนึ่งประมาณราวๆหลักแสนนะครับ หนึ่งสองหนึ่งแสนสองแสนสามแสนก็แล้วแต่ ก็คือเป็น งานหลักไปเลยนะครับ งานหลักเขาก็คือ ถ่ายคลิปเพื่ออัพลง youtube เพื่อสร้างรายได้จากตรงนี้นะครับ ก็ อย่าคิดว่าทำไม่ได้ทำไม่เป็นยังไงก็ต้องลองดูครับสักตั้งหนึ่ง แล้วมันไม่ดีมันไม่ได้ค่อยว่ากันนะครับ แต่ทีนี้ จงลงมือทำซะเถิดวันนี้นะครับ ไม่ไม่สายเกินไปนะครับ ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆทำ นะครับถ้า ท่านไม่ทำ ท่านคง ไม่ได้ เงินไม่ได้ มีรายได้จากตรงนี้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้นะครับกับ การ แนะแนวสร้าง คลิป ทำคลิปขึ้นมาเพื่อสร้างรายได้จาก YouTube นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนถึงณเวลานี้นะครับแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ผมลิกกี้ไบรานก็ คงกล่าวคลิปนี้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปหน้าจะมีทริคดีๆที่มาแนะนำมานำเสนอ ทุกท่านอีกต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ